วัตถุมวล 50 กรัม ผูกติดกับปลายเชือกซึ่งสอดรูเล็กๆ ปลายเชือกข้างหนึ่งดึงยึดไว้ด้วยแรงค่าหนึ่งแล้วเหวี่ยงให้เป็นวงกลมรัศมี 1 เมตร ถ้าดึงเชือกให้รัศมีวงกลมเปลี่ยนเป็น 50 เซนติเมตรทันที วัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเชิงมุมเท่าใด หากเดิมวัตถุมีอัตราเร็วเชิงมุมเป็น 3 เรเดียน per sec นะครับข้อนี้นะครับก่อนอื่นเลยก็ลองวาดรูปดูก่อนนะครับ รูปก็คือ วัตถุเนี่ย เคลื่อนที่เป็นวงกลมครับ โดย เจาะรูตรงกลาง แล้วก็หมุนวัตถุเป็นวงกลมบนโต๊ะ ภายหลังเนี่ย พบว่าเราดึง เชือก ซึ่งเชือกตัวเนี้ยมันสอดอยู่ใต้โต๊ะน้อง เชือกตัวเนี้ยมันสอด อยู่ข้างใต้เนี่ย ตรงเนี้ยดึงให้รัศมีมันลดน้อยลง จากเดิมเนี่ยคือ 1 เมตร ลดลงมาเหลือ 50 เซนติเมตร เขาถามว่า โอเมก้าเนี่ยหรือความเร็วเชิงมุมเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ข้อนี้เนี่ยก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูก่อนว่าเรื่องอะไร แน่นอนว่าเรื่องงานพลังงานไหม มันไม่ใช่แน่นอนใช่ป่ะ เพราะว่า ถ้างานพลังงานเนี่ย มันจะต้อง มักจะมีการเปลี่ยนแปลงระดับของวัตถุใช่ป่ะ ว่าระดับสูงไประดับต่ำอย่างเงี้ยใช่ป่ะ แต่ข้อเนี่ยพบว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของความเร็ว ดังนั้นเนี่ยข้อนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับโมเมนตัมเชิงมุมครับ ให้น้องจินตนาการนะครับ ภาพเนี่ยเหมือนกับว่า นักบอลเล่เนี่ยอยากหมุนด้วยความเร็วสูงขึ้น จึงจากที่กางแขนออกเนี่ยก็หุบแขนลงมา ใช่ป่ะ หรือว่า แบบคนถือดัมเบลก็ได้ ตอนแรกเนี่ยคนถือดัมเบลเนี่ยก็เคลื่อนที่ ลักษณะเป็นหมุนๆใช่ป่ะครับ พอมันอยากเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงขึ้นหรือความถี่มากขึ้นเนี่ย มันก็หุบแขนลงมาทำให้ F มากขึ้น ดังนั้นเนี่ยข้อนี้นะครับก็ให้น้องคิดเหมือนกับ โมเมนตัมเชิงมุม โมเมนตัมเชิงมุมว่าไงครับ ก็คือ ซิกมาโมเมนตัมก่อนเท่ากับซิกมาโมเมนตัมหลัง ในข้อนี้นะครับมีวัตถุชิ้นเดียวใช่ป่ะ คือวงกลมตัวนี้ ก็เริ่มเลยนะครับ ซิกมาโมเมนตัมก่อนเท่ากับซิกมาโมเมนตัมหลังก็คือ I ก่อน โอเมก้าก่อนเท่ากับ I หลัง โอเมก้า หลัง จะพบว่าข้อนี้เนี่ยเขาไม่ได้กำหนด โมเมนต์ความเฉื่อยมา ดังนั้นเนี่ยถ้าเขาไม่กำหนดโมเมนต์ความเฉื่อยมาเนี่ย วัตถุตัวเนี้ยพี่จะกำหนดให้เป็น mr กำลังสองเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้กำหนดมา แต่ว่าพี่จะบอกว่าตรงนี้มันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ โอเมก้าก่อนก็คือ อัตราเร็วเชิงมุมก่อนใช่ป่ะในที่เนี้ยโจทย์เขากำหนดมาใช่ป่ะครับว่าอัตราเร็วเชิงมุมเป็น3เรเดียนต่อวินาที ดังนั้นโอเมก้าก่อนจึงเป็น3นะครับ มาดูต่อครับ โอเมก้าหลัง ก็เป็นวัตถุเดิมใช่ไหมครับ ดังนั้นใช้ mr กำลังสองเหมือนเดิม ก็เหมือนกับว่าถ้าน้องเนี่ยใช้ โมเมนตัม ใช้ โมเมนต์ เฉื่อยเนี่ย เป็น โมถ้าน้องใช้โมเมนต์ความเฉื่อยเป็น2ส่วน3 mr กำลังสองอย่างเงี้ย โมเมนตัมหลังน้องก็ต้องใช้1 2 2ส่วน3 mr กำลังสองด้วยน้องนึกออกปะดังนั้นเนี่ยน้องก็แทนค่าเป็นเท่าไหร่ก็ตามมันตัดกันได้หมดอยู่ดี นะครับแต่มันจะต่างกันตรงตัวแปรหลังคือ r เท่านั้นเอง โอเคนะอ่ะแล้วก็คูณด้วยโอเมก้าหลังโอเมก้าหลังคือตัวแปรที่เราต้องการนะครับ อ่ะ m ก็เป็นมวลก็มวลเท่าเดิมใช่ป่ะคือ50กรัมเท่าเดิมดังนั้นเนี่ย m ตัด m ทิ้งไปซะ ก็เหลือการแทนค่าครับตอนแรกเนี่ย รัศมี1เมตรใช่ป่ะดังนั้น r กำลังสองเป็น1กำลังสองแล้วก็เอา3มาคูณตอนหลังเนี่ย r ลดลงคือ เขาดึงให้เชือกเนี่ยรัศมีเป็นแค่50เซนติเมตรก็คือ1ส่วน2เมตรใช่ป่ะเป็น1ส่วน2กำลังสอง แล้วคูณด้วยโอเมก้านะครับ ที่เหลือก็คิดเลขแล้วครับ ย้าย2กับ2ขึ้นไปคูณ2คูณ2เป็น4ย้าย4ขึ้นไปคูณ3ได้12เท่ากับโอเมก้า ตอบ12เรเดียนต่อวินาทีเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ก็โดยสรุปนะครับข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่เกี่ยวกับการใช้เรื่องโมเมนตัมเชิงมุม ก็ตรงที่ว่าให้น้องจินตนาการถึงการเปลี่ยนแปลงความเร็ว นะครับการเปลี่ยนแปลงความเร็วเนี่ยถ้าระดับมันเท่ากันเนี่ยจะพบว่า ใช้เรื่องงานพลังงานมันจะไม่ออกใช่ป่ะน้องก็ต้องเบนเรื่องเข้าสู่เรื่องโมเมนตัมเชิงมุมเลย ก็ซิกมา L ก่อนเท่ากับซิกมา L หลังแล้วก็แทนค่าไปข้อนี้ไม่บอกโมเมนต์ความเฉื่อยมาไม่เป็นไรเพราะว่าสุดท้ายเราเทียบวัตถุก้อนเดิมยังไงมันก็ตัดกันได้อยู่แล้วใช่ป่ะ นะครับดังนั้นเนี่ย ตอบโอเมก้าเป็น12เรเดียนต่อวินาทีนะครับเป็นคำตอบ